สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
อันนี้ของข่อยได้ไม่ได้ของตะเสือได้นี่
นี่นะคะก็
โทรศัพท์เมื่อกี้นี่เจ้ายาเด้อนี่ในโพธิซาแนลได้ ไม่ใช่ยายคิดว่า
โอเคนะคะเอฟซีทุกท่านนะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะจ้ะนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะฝากซื้อสติ๊กเกอร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็นั่นแหละเจ้าเห็นโทรศัพท์หายเจ้าละว่าของตาเสือไปใส่ พอแล้ว
เฟิร์นก็มันเริ่มเฟิน
ในโพธิสู้สู้
สู้สู้สู้นายโพธิสู้สู้
กล้ามใหญ่เป็นมัดมัด
<laughs> เดี๋ยวนายโพธิบอกว่าไงจบอยู่ใกล้เด้อ
ไม่ได้เปิดคลิปเลยจะคลิปเลย
เปิดก่อนดีเออ
ไปพี่เฟื่อง
จ้ะบางตุกแต่แอนมือจะบางคนเด้อ
มือ
นี่หันนี่
มือโถย
ประมาณนาทีไปจบจะบาง
มือตัวนะ
บางตุกดูชุ
อ๋อจะโปรดชุบเป๊ะที่น้องดะปูนเนาะ
แอนเนาะ
เออโน่มองตังเราเลย
เออ เออเขาเลยเตะเตะ
ตังตัว ไว้ตังแรแต่เดี๋ยวมีรถมีรอยโมไปโจลดู
มัมปิ มัม มัมมัมปินะ
ตังมนตรอเลยเออ
ว่าใน
โอ้ในโพธิกล้ามเป็นมัดๆเลย
เดี๋ยวจะ ช่วยน้อยหนึ่ง คอยไปได้นวดให้เจ้าได้เจ้าเมื่อยก็ให้เจ้าเล็บลิ้นไปเลย ซอย
<laughs> เอาซอยอีกแล้วเหรอ
ซอยก่อนจะไป
วันนี้ไม่เห็นน้องนุกกี้น้องนุกต้องถามหานะฮะ
ไป อ่ะตั้งแถวตั้งแถว
เอฟ ซี นะฮะ
อ่ะปูนได้แล้วค่ะคุณลุง
สบายอยู่ห้องนะครับ
ปูนได้แล้ว
มาดูนะ
แถวตั้งแถวทางไหน
เอาทางขึ้น
ไม่เอาเชือก
ตั้งบ้าน
ฮะ
ว่าเราทางลงเสร็จแล้ว
อ๋อ
ได้ยินแวบๆว่าทางลง
อ๋อเอาทางขึ้นอ๋อ
เอาทางขึ้น
เอานึกว่าแต่เอา อ๋อเอาทางขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาปูนลงใช่ไหม
ลงมานี่มาจับขอบ
อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่เออ
หนอโอรกรกาขังเลย
สองคนลงมาดิถอดรองเท้า
<laughs>
อย่าใส่รองเท้ามันลื่น
เอาทางขึ้นก่อนนะ เอฟ ซี
นี่นะคะเอาทางขึ้นนะคะ
ขอบนี่นี่เห็นไหมขอบเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยก่อนนะ เอฟ ซี
ยกฝั่งนี้ก็ได้เออข้างหน้า
อ่ะช่วย
อยู่ตรงนี้เราไม่กิ้งใช่ไหมอ่ะสองคนมาลงมาพาเพื่อนลงมา
พอพื้นลงไป
อย่าไปลงทับ
เอายกไป
โอ้ยพี่ไป
เออไป
โอ้ยพี่ไป
เออเออ
เออเออเออ
เออ
เออเออ
กิ้งเอาไหมกิ้งเอาไหม
กิ้งกิ้งกิ้ง
ว้า
ไป
เสียงมันดังกว่าแห้ง
ได้แล้ว
นี่นะคะก็โอ้ถังใหญ่ถังหนักมาก
โอ้หนักมากเลย
นี่ขนาดยกตั้งหลายคนนะนี่
บอลลูนเลย
อืม นี่นะคะ ไปแม่ทินไป
ฝากกดไลค์กดติดตาม
นี่มาตั้งตรงนี้ นี่นะ ตั้งได้อยู่ตั้งได้นี่ตั้งตรงนี้ ตั้งนี่ไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บเดียวเอง
เนาะอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเขานี่แหละเนาะ
มาแล้วครับมาแล้ว สร้างห้อง ตอนนี้เราก็รอเตรียมเตรียมตายนะฮะ ส่งปูนนะตอนนี้ มาเด้อมาเด้อเข้าแถวค่ะพี่น้อง มาส่งปูนค่ะมาเสือ
ส่งปูนส่งปูนเจ้าเจ้าปิดตะกอนส่งปูนก่อนเจ้าเอ้ย
จ้าจ้าเชียว
มันสิได้ใหญ่ขึ้นก็เก่า
ส่งปูนส่งปูน
อันมันหันเขาก็ไปยกหินอยู่เด้อ
เดี๋ยวไว้ว่า
มันใหญ่ขนาดนี้
ตรงไหนตรงไหนดี ลงไปข้างล่างบอก มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไปคลิปก่อนโอเคโอเคเหมือนการค้างตึงอยู่ เดี๋ยวตัดปูนข้างบนนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเราไป
ไปไปส่งปูนแม่จินตั้งนี่ ตั้งนี่เออตั้งนี่แหละหันไปทางนี้
มาเด้อใครอยู่ข้างก่อย
เดี๋ยวเราไปส่งปูนก่อนนะคะเฟื่องบุญชูไปส่งปูนก่อนนะคะ
ไปลูกจอส่งกล้องจอส่งกล้องที่ตรงต่อที่ตรงต่อตรงนี้
ไปทางไหน
นี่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  กำลังเมื่อยอยู่
ไปท่าเอาคู่อยู่หันแน่
โอเค
เสือจอใส่กล้อง เก็บเก็บ
เดี๋ยวผมจะส่ง เบาๆนี่ผมจะส่ง เอาหนักๆเนี่ยเอาไป
เสือลงไปข้างล่าง
ไม่ถึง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 ลงไปอีกแล้ว โยนแรงๆเออ
โอ้ถือหัว
มีหลวงพ่อดีอยู่ลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้วโยนให้มันฮอดพี่ บาดบาดบาด
ว้าย
ใกล้โยนมาเลยโยนที่หัวนี่
มาแล้ว
นี่ มาเห็นไหมโยนมาเลย
โอ้โห
ว่า
จะถือกล้อง
เดี๋ยวนี้
กองเครื่องนี่หน่อย
เออของเครื่องเลย
อ่ะ อ่า มาเลย โยนสูงกว่านี้ก็ได้โยนสูงกว่านี้ก็ได้โยนสูงกว่านี้ก็ได้ เออพอดีเลยดิขยมน่ะมันวิ่ง เออกดเอว บาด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 
เมื่อยได้เห็นน้ำปู
อ่ะ โอ้โหระวังเนี่ยน้องเอ๋ยตัวมันหลุดมือ มา เออ
พอดีโจ้อย่าเต็มมากเดี๋ยวผู้หญิงปวดแขนก่อน ข้อเดียวพอ
เออนั่นละ
เดี๋ยวมันจะหมดแรงก่อน
เร็วเลย โอเค
โยกหน้ามาไว้แล้วเด้อ
เฮ้ยถู
โดนเล็บขา ใจนวลเชื่อใช่
รวมโดยไปทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วให้สิ
ถอดหัวเข้า ใส่หัวหัว
ได้หรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วเกือบเกือบยังยัง
ออดเมียนแล้ว
วางเต็มมาทุก
เอาน้ำมา น้ำน้ำ
ไปตักน้ำ
เอาพูดให้หมดเลยพูดให้หมด
มาอะไรเลย
แล้วต่อไปกระบะนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
รวดเร็วมาก
กระบะที่สองนะ เอฟ ซี กระบะแรกหมดแล้วนะต่อไปก็เป็นกระบะที่สอง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในกับช่างพงนะคะ
จัดภาพประดุมแล้วเจ้า
แบบเข้มเลยด้วย
แข่งไป
มีแกง
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ